เหตุขัดแย้งบนพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ในหมู่บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง กรณีสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอใช้พื้นที่ราชพัสดุจังหวัดนครราชสีมา และกรมธนารักษ์จังหวัดนครราชสีมา จำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ไร่ ซึ่งมีราษฎรทำกินและอาศัยอยู่จำนวน หนึ่งร้อย หลังคาเรือน ในพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ไร่ ชาวบ้านผู้เดือดร้อนเข้าร้องหน่วยงานรัฐให้ช่วยตรวจสอบการทำงานของตำรวจในพื้นที่ เนื่องจากถูกการข่มขู่ คุกคาม ใช้อำนาจในการสั่งห้ามมิให้ประชาชนในพื้นที่อยู่อาศัยและทำกิน รวมถึงจ้างรถเกต รถบรรทุก เข้าไปไถที่ดินที่ประชาชนจัดเตรียมไว้ปลูกมันสำปะหลัง ทำให้ได้รับความเสียหาย หลังจากมีการจัดตั้งศูนย์ขึ้น ได้มีการนำตำรวจมาฝึกซ้อมยิงปืน และฝึกปาระเบิด ใกล้กับที่อยู่อาศัยของชาวบ้าน ทำให้บ้านได้รับความเสียหาย สำหรับที่ดินบริเวณนี้เป็นที่ดินของกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบ และใช้ประโยชน์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้อนุญาตให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช้ที่ดินบางส่วนบนเนื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ไร่ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณหมู่ สิบสี่ บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ใช้ประโยชน์เพื่อสร้างสถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจ สอบสวนกลาง แต่ระหว่างการเข้าใช้ที่ดินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีประชาชนมาร้องเรียนต่อผู้ตรวจราชการแผ่นดิน และกรมธนารักษ์ เนื่องจากได้รับความเดือดร้อนจากเสียงปืน และเสียงยุทโธปกรณ์ที่เจ้าหน้าที่ได้ทำการฝึก ถึงแม้ว่าชาวบ้านจะบุกรุกที่ดินของกรมธนารักษ์ เพื่ออยู่อาศัย และประกอบอาชีพเกษตรกรรม แต่ก็เพื่อเป็นการเลี้ยงชีพ และจุนเจือครอบครัว ไม่ได้เป็นการดำเนินธุรกิจ เพื่อแสวงหาผลกำไรแต่อย่างใด และได้เข้ามาอาศัยก่อนที่จะมีการจัดตั้งศูนย์และมีการฝึกซ้อม ทางด้านพันตำรวจเอกพงเดชพรหมิจิตรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ออกมาแสดงถึงจรรยาบรรณความเป็นมนุษย์ ว่าอย่างไรก็ตาม ทางสำนักงานตำรวจยังคงต้องใช้สถานที่บริเวณนี้ทำการฝึกต่อไป แต่ก็ไม่ได้ทอดทิ้งชาวบ้าน และต้องแก้ไขปัญหาภาระผูกพัน เรื่องของการบุกรุกของราษฎรจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ซึ่งได้วางโครงการเตรียมเคลื่อนย้ายประชาชน ให้ไปอยู่ในพื้นที่ใหม่พร้อมให้ความช่วยเหลือทั้งการเคลื่อนย้าย สร้างที่อยู่อาศัย โดยมีงบประมาณรองรับอย่างเต็มกำลัง
ซึ่งพื้นที่ขณะนี้มีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ไร่ เราได้ รับมอบจากกรมธนารักษ์ เมื่อปี สี่แปด นะครับ เพื่อใช้ทำประโยชน์ แต่ว่าด้วยการที่มีพี่น้องราษฎร บุกรุกอยู่ ร้อยกว่ารายนะครับ มันก็ทำให้การดำเนินการไม่ได้สักที จนเงื่อนเวลาก็เข้าใกล้มาถึงเนี่ย เรามีความจำเป็นอย่างนี้ต้องใช้พื้นที่ ก็เข้ามาประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เข้าใจถึงประโยชน์ที่ประเทศชาติจะได้รับก็สนับสนุนนะครับ ก็มีอยู่บางส่วน นะครับที่ ยังไม่เห็นด้วยนะครับ ก็คงเป็นเรื่องของความคิดของแต่ละบุคคล แต่ว่า เราคงมาต้องมองในเรื่องความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองกันสักทีนะครับ เรามีแผนการแก้ไขปัญหาให้ชัดเจนนะครับ ผู้บุกรุกทุกคนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่อ่ะ เราจะไปสร้างบ้านให้ จัดที่ทำกินให้นะครับ แล้วก็เป็นการเช่าแบบที่ราชพัสดุ นะดีกว่าอยู่อย่างทุกวันนี้อยู่แบบไม่มีเอกสารสิทธิ์รองรับ
บทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ต่อไปขึ้นอยู่ที่ทั้งสองฝ่ายจะหันหน้าเข้าหากัน และทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน ปัญหาทั้งหมดอาจจะลงเอยด้วยความสวยงาม สิ่งที่ชาวบ้านขอในตอนนี้ คงเป็นการวิงวอนให้รัฐที่คิดจะทำโครงการใดนั้น ต้องไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้าน และต้องคำนึงถึงสิทธิการมีส่วนร่วมของประชาชนเป็นสำคัญ จตุพล สว่างภักดิ์ ทีมข่าวดีทีวี รายงานครับ